สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเคมีของกรดเบส เนาะอาจจะไม่เหมือนกับที่เราเรียนมาตอนปีหนึ่งเนาะตอนปีหนึ่งจะเป็นเรื่องคำนวณเกี่ยวกับความเข้มข้น ของไฮโดรเนียมไอออนอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกัน โอเค อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของคำนิยามของกรดเบส นะเราน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วอยู่ 3 อันด้วยกันใช่ไหมคำนิยามของอาร์เรเนียสคำนิยามของบรอนสเตด-ลารีแล้วก็คำนิยามของลิวอิส นะอันนี้คือน่าจะเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังมีเพิ่มมากกว่านั้นอีกจริงๆแล้วนะยังมีของเนี่ย Solvent System ยังมีของ ลักซ์-ฟลัด แล้วก็มีของ ยูซาโนวิช ด้วยนะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงไปทั้งหมดนี้เลย เนาะ มาถึงคำนิยามอันแรกซึ่งมีมาอย่างยาวนานใช่ไหมคือต้องบอกว่าโดยปกติแล้วนะคำนิยามของกรดเบสพวกนี้เรามักจะเอาแบบที่แคบที่สุดก่อนนะแล้วก็มาขยาย ให้มันกว้างขึ้นมาเรื่อยๆนะ คำนิยามของอาร์เรเนียสเขาบอกว่ากรดคือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้โปรตอนหรือจะเรียกว่าไฮโดรเนียมไอออนก็ได้ นะมันจะมี keyword อยู่ที่ตรงคำหนึ่งว่าต้องละลายน้ำก่อน เห็นไหมเบสก็เหมือนกันเบสเขาบอกว่าสารที่ละลายน้ำและแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน อันนี้รู้จักดีอยู่แล้วคงไม่ต้องยกตัวอย่างอะไรมากนะเราต้องรู้จักหน่อยว่าไอสูตรเคมีใช่ไหม H3O ประจุบวก1นะนี่อ่านว่าไฮโดรเนียมไอออน มีชื่อเล่นด้วยว่าออกโซเนียมไอออนแต่ว่าไม่ค่อยได้ยินว่าออกโซเนียมนะปกติเรามักจะว่าเป็น ไฮโดรเนียมไอออน ไฮโดรเนียมไอออนคืออะไรมันก็เป็นแค่ โปรตอนที่ถูกจับคู่อยู่กับน้ำหนึ่งโมเลกุลนั่นเองใช่ไหมจะใช้คำว่าเป็น solvated proton นะอย่างที่เขียนอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้ เขาบอกว่าไอตัวโปรตอนเองเนี่ยนะถ้าเกิดเรานับว่าไอ H บวกประจุไอออนตรงนี้ใช่ไหมเขาบอกว่ามันจะมีขนาดของประจุต่อขนาดที่หมายถึงว่าขนาดของตัวไอออนเองเนี่ยที่สูงมากใช่ไหมมีประจุบวก1แต่ว่ามีขนาดไอออนที่เล็กมาก โอเค แล้วยังไงอีกเขาบอกว่ามันก็เลยจะมีแรงดึงดูดกับส่วนที่มีขั้วลบของโมเลกุลของน้ำได้อย่างดีนะน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้วอยู่ใช่ไหมมีขั้วบวกขั้วลบนะขั้วลบอยู่ตรงไหนขั้วลบอยู่ตรงออกซิเจนอะตอมใช่ไหมขั้วบวกอยู่ที่ตัวไฮโดรเจนอะตอม นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะดึงดูดกับโมเลกุลของน้ำได้ดี นะโดยปกติเราก็จะเขียนแค่ H3O บวกแปลว่าโปรตอน1ตัวไปจับคู่กับน้ำ1โมเลกุลใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วโปรตอน1ตัวมันก็อาจจะดึงดูดกับโมเลกุลของน้ำได้มากกว่านั้น โดยปกตินะจริงเขาบอกว่ามันควรจะเป็นแบบ4โมเลกุลด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้อะไรก็ว่าไปเนาะ ทีนี้ ข้อจำกัดของอาร์เรเนียสนะอย่างที่บอกว่านะตอนนี้เรากำลังเรียนไปเนี่ย3อันแรกเนี่ยมันจะค่อยๆขยาย คำจำกัดความให้กว้างขึ้นนะอาร์เรเนียสนี่คือแคบที่สุดแล้วก็บอกว่าจะใช้ได้กับสารที่ละลายในน้ำเท่านั้น ถ้าสารอื่นไม่ได้ละลายอยู่ในน้ำมันก็จะจัดเป็นกรดเบสไม่ได้อะไรอย่างนี้ นะแล้วก็บอกว่ากรดที่ไม่มีโปรตอน หรือเบสที่มันไม่มีไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่ มันก็จะไม่สามารถจัดกลุ่มก็เป็นกรดหรือเบสตรงนี้ได้ตามนิยามของอาร์เรเนียสเนาะ ทีนี้ แล้วนิยามของกรดเบสอันถัดมานะเป็นนิยามของบรอนสเตดกับลาวรีนะเป็นชื่อคนสองคนนะแต่ว่าเขามาร่วมงานกันอะไรอย่างนี้เนาะ ว่ากรดจะเป็นสารที่ให้โปรตอนแล้วเบสก็เป็นสารที่รับโปรตอนแล้วนี่ก็จะดูเข้าคู่กันดีใช่ไหม มีตัวอย่างให้ดูมีสมการอยู่ใช่ไหมอันนี้แค่เป็นการละลายน้ำของไฮโดรเจนคลอไรด์ในน้ำ ก็ถือว่าเป็นปฏิกิริยากรดเบสแล้วใช่ไหมเพราะว่าในที่นี้ใช่ไหม ตัว HCl ทำหน้าที่เป็นกรดเพราะว่ามี โปรตอนอยู่ใช่ไหมมี H อยู่สามารถบริจาคใช้ว่า donate แล้วกันเนาะ donate ตัวโปรตอนตัวนี้ให้กับโมเลกุลของน้ำน้ำก็จะเป็นตัวที่รับโปรตอนเข้าไป ใช่ไหมเราบอกว่าเนี่ย HCl เป็นกรดให้โปรตอนไปกับน้ำแล้วตัวเองก็กลายเป็นแค่คลอไรด์ไอออน ในขณะที่น้ำจะทำหน้าที่เป็นเบสเพราะมันสามารถรับโปรตอนจาก HCl ออกมาแล้วตัวมันเองก็จะกลายเป็นไฮโดรเนียมไอออนนะตามปฏิกิริยาตามสมการที่เขียนอยู่ตรงนี้ ซึ่งพอเรามาดูเปรียบเทียบกันระหว่างนิยามของอาร์เรเนียสกับนิยามของบรอนสเตดกับลาวรีเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยพอมันขยับมาเป็นนิยามของบรอนสเตดกับลาวรีแล้วเนี่ยใช่ไหมปฏิกิริยาระหว่างกรดและเบส ไม่จำเป็นต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบเลย ใช่ไหมเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการถ่ายเทโปรตอนต่างหาก ใช่ไหมคือมีตัวให้แล้วก็มีตัวรับโปรตอนต้องมาเข้าคู่กันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างที่เขียนอยู่2ปฏิกิริยานี้ใช่ไหมแอมโมเนียกับไฮโดรเจนคลอไรด์ จะพูดคำว่าแอมโมเนียและไฮโดรเจนคลอไรด์ใช่ไหมไม่ได้ใช้คำว่าไฮโดรคลอริกแอซิด ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วแอมโมเนียเธอรู้ไหมแอมโมเนียเป็นสารที่มีสถานะอะไร เป็นแก๊สนะแอมโมเนียในสภาวะปกติ 25 องศาเซลเซียส 1 atm อย่างเงี้ยเป็นแก๊ส HCl ชื่อมันอ่านว่าไฮโดรเจนคลอไรด์ใช่ไหมสารประกอบตัวนี้อ่านว่าไฮโดรเจนคลอไรด์ก็เป็นแก๊สเช่นเดียวกันนะ ก็เป็นแก๊สเช่นเดียวกันแล้วกรดไฮโดรคลอริกคืออะไร นะกรดไฮโดรคลอริกคือเอาแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์เนี่ย อัดเข้าไปในน้ำให้มันละลายอยู่ในน้ำแล้วมันจะได้เป็นสารละลายกรดไฮโดรคลอริกขึ้นมานะแต่อย่างที่บอกว่าสารทั้งสองตัวนี้เป็นแก๊ส จะน่าจะใส่ บอกสถานะไปหน่อยใช่ไหม แล้วสามารถทำปฏิกิริยาการแก๊ส2ตัวนี้ถ้ามันโคจรมาเจอกันเนาะมันจะได้เป็นสารประกอบไอออนิกที่ชื่อว่าแอมโมเนียมคลอไรด์ออกมาซึ่งตัวนี้เป็นของแข็งเลยนะ สารประกอบไอออนิกเนาะใช่ไหมแอมโมเนียมคลอไรด์นั่นเป็นของแข็ง เห็นไหมไม่ต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบก็สามารถเกิดปฏิกิริยาได้ อ่ะต่อไป นิยามที่3อันนี้ที่เรายังคุ้นเคยอยู่เนาะสามอันแรกที่เราคุ้นเคยก่อนนิยามของลิวอิสนะลิวอิสก็ชื่อคนเหมือนกัน อันนี้จะบอกว่ากรดคือสารที่สามารถรับคู่อิเล็กตรอนได้ต้องมีคู่เลยนะ เป็นคู่อิเล็กตรอน keyword อยู่ที่ว่าคู่อิเล็กตรอน นะเบสก็จะเป็นสารที่สามารถให้คู่อิเล็กตรอนได้ มีตัวรับและมีตัวให้คล้ายๆกันเลยยังต้องมาเป็นคู่กันกรดและเบส โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ คุ้นเคยดีอยู่ ใช่ไหมเราคงอาจารย์หวังว่าเธอคงคุ้นเคยดีอยู่เขาบอกว่าอันนี้เรียกว่าเป็น electronic theory ของ acid and base electronic ในที่นี้ก็คือเกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนนั่นเอง มีตัวอย่างอยู่ใช่ไหมเราบอกว่านี่เรามีฟลูออไรด์ไอออน ทำปฏิกิริยากับโบรอนไตรฟลูออไรด์ ใช่ไหมมันรวมตัวกันนะเกิดเป็นสารประกอบ ตัว BF4 ประจุ-1ตรงนี้ขึ้นมา ใช่ไหม เขียนสูตรโครงสร้างแล้วงงเขียนชื่อสูตรเคมีให้เอาไหม ก็รวมกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านี่มี lone pair อยู่ตรงนี้ มี lone pair ตัวนี้ใช่ไหม เบสมีคู่ lone pair พร้อมบริจาคให้อยู่ ในขณะที่โบรอนไตรฟลูออไรด์เป็นกรดใช่ไหมเพราะว่าโบรอนสามารถรับคู่ lone pair ตรงนี้เข้ามาได้ เพราะฉะนั้นเราเอาแค่ คำนิยาม3อันแรกก่อนนะจะเห็นเป็นแผนภาพให้เห็นว่า คำนิยามของกรดเบสเนี่ยเมื่อเรามาจากอาร์เรเนียสนะมาเป็นบรอนสเตดแล้วก็มาเป็นเลวิสมันกำลังขยายอาณาเขตให้ครอบคลุมสารแล้วจัดกลุ่มให้เป็นกรดเบสได้กว้างขึ้น นะถ้าดูจากตัวปฏิกิริยาอาร์เรเนียสก็แค่ มีการทำปฏิกิริยากันระหว่าง กรดกับเบสหมายถึงว่าโปรตอนกับไฮดรอกไซด์ไอออน ใช่ไหม ในขณะที่บรอนสเตดลาวรีเป็นแค่มีการถ่ายโอนโปรตอนเฉยๆนะมีการถ่ายโอนโปรตอนนะกรดต้องมีโปรตอนอยู่เบสจะเป็นสารอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามีความสามารถในการรับโปรตอนก็มาหาตัวเองได้ ใช่ไหมในขณะที่ลิวิสก็จะกว้างขึ้น อาจจะไม่ต้องมีโปรตอนก็ได้ใช่ไหมแค่มีการถ่ายโอนคู่อิเล็กตรอนเกิดขึ้นมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิม นะ ทีนี้ลองมาดู คำนิยามที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนบ้าง นะอันนี้ก่อนจะพูดถึงคำนิยามของที่เรียกว่า solvent system เนี่ย ชื่อมันอยู่ข้างบนตรงนี้ นะเราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่า สาร solvent ทั่วๆไปนะ ไม่ใช่ทั่วๆไปต้องบอกว่าสาร solvent หลายชนิดหรือบางชนิดก็พออ่ะมันสามารถแตกตัวเองได้ ใช่ไหมเหมือนน้ำอย่างเงี้ยน้ำก็แตกตัวเองได้ใช่ไหมน้ำแตกตัวให้ ไฮโดรเนียมกับไฮดรอกไซด์ไอออนอันนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นไอออนบวกตัวหนึ่งแล้วก็ไอออนลบตัวหนึ่ง ใช่ไหม solvent อื่นๆบางชนิดก็มีเหมือนกันนะแอมโมเนียก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมเป็นแอมโมเนียมไอออนแล้วก็เป็นเอมิดหรือจะเรียกเอไมด์ไอออนอะไรก็แล้วแต่ เนาะ โอเคทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่า ไอเวลามันแตกตัวแล้วให้ไอออนบวกขึ้นมาไอออนบวกก็จะมีชื่อเฉพาะอยู่ว่าเรียกว่าเป็นโซโวเนียมไอออน เป็นไอออนบวกนะ โซโวเนียม แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโซเวต โซเวตจะเป็นไอออนลบ เพราะฉะนั้นมีตัวอย่างตรงนี้ใช่ไหมไฮโดรเนียมไอออนมีประจุบวกใช่ไหมก็จะเรียกว่าโซโวเนียม โซโวเนียมโอเคในขณะที่ไฮดรอกไซด์ก็จะเรียกว่าโซเวต โอเคก็จะเป็นอย่างนี้ไปนะก็จะมีศัพท์เพิ่มมา2คำแล้วตอนนี้โซโวเนียมกับโซเวตโอเค ทีนี้ ของ solvent system definition ก็จะมีคำนิยามดังต่อไปนี้เขาบอกว่ากรดจะเป็นสารที่ทำให้ไอออนบวกหรือโซโวเนียมเนี่ยมีปริมาณเพิ่มขึ้น เบสก็จะตรงข้ามกันใช่ไหมจะเป็นสารที่ทำให้ไอออนลบหรือที่เรียกว่าโซเวตเนี่ยมีปริมาณเพิ่มขึ้นใน system อันนั้นนะในระบบของตัวทำละลายอันนั้น เช่นใน liquid ammonia ใช่ไหมแต่ว่าตัวอย่างนะใน liquid ammonia เราบอกว่า liquid ammonia เนี่ยสามารถ แตกตัวได้ใช่ไหมให้ไอออนบวก ก็คือแอมโมเนียมไอออน แล้วก็ ตัวเอมิดไอออนตรงนี้นะเขียนให้ชัดเจนอย่างนี้เนาะ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าถ้าในบีเกอร์ของเรานะมี liquid ammonia อยู่ นะแอมโมเนียปกติมาจริงๆเราบอกว่าเป็นแก๊สใช่ไหม แต่ว่าเวลาเขาบรรจุมาให้เราเนี่ยเขาจะอัดความดันเข้ามาให้กลายเป็นของเหลวอยู่ในถังแก๊ส เขาเรียกว่าเป็น liquid ammonia ก็จะมีจุด เรียกว่าอะไรดี จุดเดือดที่ค่อนข้างต่ำนิดนึงจุดเดือดจะติดลบหน่อยเนาะแต่ปกติก็ทำใน น้ำแข็งแห้งอะไรเงี้ยเก็บไว้ต้องใช้ในน้ำแข็งแห้งประกอบด้วยอะไรอย่างงี้เวลาเขาใช้งานนะบอกว่าอ้าวถ้าเรามี liquid แอมโมเนียอยู่แช่เย็นอยู่ใช่ไหมแช่เย็นเจี๊ยบเลย อันนี้บอกว่าถ้าเกิดเราเติมแอมโมเนียมไนเตรตลงไปในบีเกอร์นี้ นะแอมโมเนียมไนเตรตเนาะอยู่นี่ แอมโมเนียมไนเตรต แอมโมเนียมไนเตรตจะทำหน้าที่เป็นกรดในสารละลายนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเราเติมแอมโมเนียมไนเตรตลงไปมันก็แตกตัวให้แอมโมเนียมไอออนและไนเตรตแอนไอออน ไนเตรตไม่สนใจแต่ไอตัวแอมโมเนียมที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันเพิ่มแอมโมเนียม ใน สารละลายตัวนี้ขึ้นมา ทำให้ไอออนบวกเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันก็เลยบอกว่าเนี่ยแอมโมเนียมไนเตรตจะทำหน้าที่เป็นกรดสำหรับตัวทำละลายชนิดนี้ หรือในทางตรงข้ามกัน ถ้าเราเติมโพแทสเซียมเอมิดลงไปใช่ไหมมันก็แตกตัวให้โพแทสเซียมไอออน แล้วก็เอมิดแอนไอออน เราบอกว่านี่ไงถ้าเกิดเราเติมสารตัวนี้เข้าไปใช่ไหมมันจะไปเพิ่มไอออนลบตัวนี้ นะเพิ่มโซเวตใช่ไหมทำให้ไอออนลบหรือโซเวตเพิ่มขึ้นก็แปลว่า KNH2 นะโพแทสเซียมเอมิดจะทำหน้าที่เป็นเบสในตัวทำละลายชนิดนี้ โอเค หรืออันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะใน หน้าที่แล้วใช่ไหมโบรมีนไตรฟลูออไรด์ ก็เป็นตัวทำละลายได้เหมือนกันถึงแม้ว่าโดยปกติเราจะไม่รู้จักมันเลยก็ตามใช่ไหมเมื่อกี้เราในหน้าที่แล้วเรามีเขียนสมการไว้แล้วล่ะนะ ตัวนี้สามารถแตกตัวเองได้อีกต้องเป็นสมดุลเนาะลบหน่อยลบหน่อยเพื่อความถูกต้อง ให้ไอออนบวกตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ให้ไอออนลบ ตัวหนึ่งเขาบอกว่า ในระบบที่มีโบรมีนไตรฟลูออไรด์เป็นตัวทำละลายเนี่ยถ้าเราเติมโซเดียมฟลูออไรด์เข้าไปนะตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเราเติมโซเดียมฟลูออไรด์เข้าไปมันก็จะแตกตัวให้อะไรให้แตกตัวเป็นโซเดียมบวก1กับฟลูออไรด์ลบ1ใช่ไหม ซึ่งถามว่าแล้วมันจะทำให้เป็นกรดหรือเป็นเบส แล้วบอกว่าอ้าวก็ไปดูสิว่าพอมันแตกตัวให้โซเดียมไอออนและฟลูออไรด์ไอออนใช่ไหม มันก็จะทำให้ฟลูออไรด์เนี่ยสามารถไปจับคู่กับโบรมีน ไตรฟลูออไรด์ที่เป็นตัวทำละลายอยู่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม ไปจับคู่กันแล้วก็เกิดเป็นนี่ BrF4 ประจุลบ1ขึ้นมา ใช่ไหมซึ่งเป็นยังไงนี่คือไอออนลบหรือที่เรียกว่าโซเวตใช่ไหมแปลว่าโซเดียมฟลูออไรด์ในที่นี้ก็เลยจะทำหน้าที่เป็นเบสเพราะว่าทำให้ไอออนลบมีปริมาณเพิ่มขึ้นในตัวทำละลายอันนี้ โอเค อันนี้อาจจะดูสับสนนิดนึงดูซับซ้อนนิดนึงเราก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยมันเป็นสารที่เราเติมลงไปในสารละลายชนิดใดก็ตามเนี่ยมันจะไปทำให้ไอออนชนิดใดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คราวนี้น่าจะง่ายขึ้นนะนิยามกรดเบสของลักซ์ฟลัดนะเป็นชื่อคน2คนอีกเช่นกัน นะบอกว่ากรดเป็นสารที่รับออกไซด์ไอออน ในขณะที่เบสก็จะเป็นสารที่เป็นตัวให้ออกไซด์ไอออน โอเคมีตัวให้ก็ต้องมีตัวรับเนาะอันนี้พูดง่ายๆเลยก็จะเป็นปฏิกิริยาการถ่ายโอนออกไซด์ไอออน ดูตัวอย่างแรก แมกนีเซียมออกไซด์ทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์เกิดเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนตขึ้นมา ใช่ไหม สารตั้งต้นตัวใดเป็นกรดตัวใดเป็นเบส ก็ต้องมาดูก่อนว่าสารชนิดใดเป็นตัวให้หรือเป็นตัวรับออกไซด์ไอออนขึ้นมาใช่ไหม ทีนี้จาก CO2 กลายเป็น CO3 ของตัวคาร์บอเนตไอออนใช่ไหมก็ง่ายๆเลยแปลว่า CO2 เนี่ยจะต้องรับออกไซด์มาจากอีกตัวหนึ่งใช่ไหมก็คือแมกนีเซียมออกไซด์เนี่ยจะเป็นตัวให้ออกไซด์มาไว้ที่ตัว คาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้เพราะฉะนั้นแมกนีเซียมออกไซด์เป็นตัวให้ออกไซด์เนาะ ควรจะทำหน้าที่เป็น เบส ในขณะที่คาร์บอนไดออกไซด์ควรจะทำหน้าที่เป็นกรด ใช่ไหมน่าจะมีเฉลยอยู่ ถูกด้วยเย่ <laughs> อ้าวลองดูตัวอย่างที่2ยากขึ้นไหมเนี่ย คงไม่หรอกมั้งไนเตรตไอออนใช่ไหมทำปฏิกิริยากับ ไอออนตัวประหลาดนี้มันมีชื่อว่าไดซัลเฟตไอออน เนี่ยแล้วเกิดเป็น ไนโตรเนียมไอออนขึ้นมาหรือเปล่า NO2 ประจุบวก1แล้วก็ได้ซัลเฟตมา2ตัว โอ้ยไม่ต้องคิดอะไรมากชื่อสารเคมีก็อาจจะไม่สำคัญกับเราขนาดนี้ เราอยู่ไปมาอาจจะให้เราดูเท่ขึ้นถ้าเกิดเรารู้จักชื่อไอออนพวกนี้เนาะ อ้าวจาก NO3 กลายเป็น NO2 แปลว่าอะไร แปลว่าไนเตรตจะต้องเสีย ออกไซด์ไปแน่ๆเลยใช่ไหม มันจะเป็นตัวให้ออกซิเจน ไปกับไอตัวไดซัลเฟตไอออนตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นเหมือนกัน NO3 นะเบสใช่ไหมหมายถึงว่าตัวไนเตรตตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น เบสในขณะที่ไดซัลเฟตไอออนจะทำหน้าที่เป็น กรดของปฏิกิริยานี้ ดูเฉลยอีกทีหนึ่ง โอเคยังถูกอยู่ ไม่น่าแตก นิยามกรดเบส สุดท้ายแล้วนะ นิยามของยูซาโนวิช ก็บอกว่ามันเป็น generalized definition ก็คือเป็นคำนิยามแบบกว้างๆทั่วๆไปเลยของกรดและเบส ยูซาโนวิชก็บอกว่ากรดจะเป็นสารที่ให้ไอออนบวก หรือ รับไอออนลบ ใช่ไหมนึกยกตัวอย่างใช่ไหมนึกถึงว่าเฮ้ยกรดก็คือสารที่ให้โปรตอนก็คือไอออนบวกใช่ไหม หรือรับไอออนลบเช่นรับคู่อิเล็กตรอนไงของลิวอิสต้องไหม ในขณะที่เบสนะเบสจะเป็นสารที่รับไอออนบวก ใช่ไหมนึกถึงของบรอนสเตดก็ได้เป็นตัวรับโปรตอนใช่ไหมหรือเป็นตัวให้ไอออนลบ ก็คือให้คู่อิเล็กตรอนแบบลิวอิสก็ได้ อันนี้เราลองกลับไปดูนิยามต่างๆเลยว่ามันตรงกับอันนี้หรือไม่ ลองดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างอันแรกจะเป็นตัวอะไรเนี่ยไตโอยูเรียใช่ไหมไตโอยูเรียทำปฏิกิริยากับ ชื่ออะไรแอนติโมนี ไตรซัลไฟด์ โอเค ทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะดูยังไงดีมันเกิดอะไรขึ้นกับปฏิกิริยานี้ นะลองดูซิว่ามีการ นะถ่ายโอนตัวอะไรให้กันใช่ไหมเขาบอกว่านี่ไง มันจะเห็นว่าตัวไตโอยูเรียใช่ไหมมีสูตรเคมีแบบนี้ พอเกิดปฏิกิริยาแล้วเหลือแค่แอมโมเนียมไอออน แปลว่าซัลไฟด์หายไปใช่ไหมมันมีการถ่ายโอน อัลฟาซัลไฟด์ไอออนมาไว้ที่ตัวนี้เกิดขึ้น นะซึ่งซัลไฟด์ไอออนเป็นประจุ-2ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นไตโอยูเรียเป็นตัวให้ซัลไฟด์ไอออนเป็นตัวให้ไอออนลบ ก็เลยทำหน้าที่เป็นเบส อีกตัวหนึ่งก็ต้องทำหน้าที่เป็นกรด ง่ายๆแค่นี้เลย เราลองดูเฉลย บอกว่ามี การแลกเปลี่ยนใช่ไหมการถ่ายโอนก็คือสปีชีส์ที่มีการถ่ายโอนกันก็คือซัลไฟด์ไอออนเป็นประจุลบใช่ไหมเพราะฉะนั้น เฉลยถูกต้องว่า ตัวแรกไตโอยูเรียทำหน้าที่เป็นเบส แอนติโมนี ไตรซัลไฟด์ทำหน้าที่เป็นกรดเนาะ อ้าวและตัวอย่างที่2โอ้อันนี้ดูง่าย <laughs> นะโซเดียม ทำปฏิกิริยากับคลอรีนอะตอม กลายเป็นโซเดียมคลอไรด์เกิดขึ้น ใช่ไหมเราบอกว่าเฮ้ยมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันมีการถ่ายโอนอะไรกัน นะมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนใช่ไหม แล้วก็เหมือนเดิมอิเล็กตรอนมีประจุลบเพราะฉะนั้น โซเดียมเป็นตัวให้ประจุลบเป็นตัวให้ไอออนลบใช่ไหมในเคสนี้ ก็แปลว่า มันจะต้องทำหน้าที่เป็น เบส ในขณะที่คลอไรด์รับอิเล็กตรอนเข้ามาก็ทำหน้าที่เป็นกรด โอเค อันนี้ไม่ยาก แต่ที่เราจะให้สังเกตก็คือว่าเฮ้ยตอนนี้มันกลายว่าไอ้ปฏิกิริยาที่2ที่อาจารย์กำลังกาดอกจันให้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นี่ถูกต้องไหม เขาบอกว่าต่อไปนี้ปฏิกิริยารีดอกซ์มันก็จะถูกรวมอยู่ในปฏิกิริยากรดเบสด้วยนะเนี่ยถ้าเราใช้ นิยามของยูซาโนวิช อ้าวแต่อย่างไรก็ตามนะเราบอกว่าเราเรียนนิยามไปทั้งหมดกี่อัน 6 อันใช่ไหมวันนี้นะแต่ว่าที่เรานิยมใช้บ่อยที่สุดจริงๆ ก็จะมีเพียงแค่ 2 อันเท่านั้นแหละก็คือของ บรอนสเตด-ลาวรีใช่ไหมแล้วก็ของลิวิส นะหรือบางทีก็เรียกกรดบรอนสเตดกรดเบสบรอนสเตดหรืออาจจะเป็นกรดลิวิสหรือเบสลิวิสอะไรอย่างนี้ที่เราเรียกกัน เนาะโอเคนะเราจะใช้พูดถึงมากที่สุดเพียงแค่ 2 คำนิยามนี้เท่านั้น ส่วนนี้เนาะ4ข้อนี้เป็นแบบฝึกหัดนะให้ลองฝึกทำเองแล้วเดี๋ยว เราค่อยไปเฉลยกันตอนที่เรา ไลฟ์ใน Microsoft Teams แล้วกันเนาะโอเคนะ